พี่น้อง <laughs> ไปพี่น้อง วันนี้เราจอดพักรถที่บุรีรัมย์นะแม่เนาะ
ที่โนนดินแดง
เอาโนนดินแดงมันขึ้นบุรีรัมย์แม่นบ่โนนดินแดง
ใช่แล้วใช่แล้ว
ฮอดบุรีรัมย์หมดเลยพี่น้องเด้อ ครับบุรีรัมย์โนนดินแดงพี่น้องคนว่าก็มีร้านขาย
กินก๋วยเตี๋ยวดีไหม
อยู่น้ำปั๊มน้ำมันเด้อพี่น้องนะ
เออกินก๋วยเตี๋ยว
มาเป็นไทยเบิ่งบรรยากาศ ปั๊มน้ำมันเพิ่งออกจากสาแก้วมาพี่น้องปั๊มนี่ใหญ่มากพี่น้อง ปั๊มอันปตท.ว่าเป็นมาเกิดแล้วปตท.นะเพราะว่า อำนวยความสะดวกมันสุดยอดพี่น้องเลยแต่ละปั๊มก็ดีกันหมดแล้วว่าพี่น้อง
น้ำตก
ฮะ
น้ำตก
อ๋ออยากกินน้ำยายวะ
ก๋วยเตี๋ยวห่อนเออ เอาเงิน
อ๋อ
ดูนะตกหน้ารถเขาบอกเอากระเป๋า
ไปเดี๋ยวพอไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อเดี๋ยวพอไปเข้าถ่ายห้องน้ำ <laughs>
เป็นมีขาว
แม่ได้กินอยูโต๊ะนี่เล่นปะ
ค่ะกินอยู่นี่แล้วเนาะ
ไปสันไปพี่น้องพาเพิ่นไปกินกัน
เขาบอกเขาเอากระเป๋าเขาลงมาให้แน่อยู่หน้ารถ
ก๋วยเตี๋ยวก่อน ได้หรอบ่
โอ้ยแซ่บๆ
เมื่อกี้เขาไปเจ็บท้องกับท่านหันพี่น้องเขาเลยไปเข้าห้องน้ำลูกแก้วไว้กินน้ำบ่ เบิ่งพี่น้องนั่งเป็นหมู่แม่เบิ่ง เอ้ฮู้เดี๋ยววะ เด้อพี่น้องเอ้ย ยามฮู้ก็ฮู้ฮู้ยามบอกยากก็บอกยาก
ทำไมทำนั่นน่ะ
แม่เพิ่นเมียเฮ้ยเฮ็ดค่อยๆก็ได้ดอก
สุดยอดแห้งจ้ะ
ให้มันเฮ็ดแห้ง แม่มอนก่อยพี่น้อง ย่างหาถ่ายคลิปพี่น้อง เป็นย่างหาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งดู
มีแห้งกินห่อนๆ
กิน เอากินไป อันนี้พ่อก็ได้เก็บบรรยากาศให้ป้าลุงเบิ่ง แสดงว่ากลางเว้นนี่มันจะมีอันนี้เด้อนี่ ข้าวราดแกงข้าวขาหมูข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูรสเด็ดพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้เขาเจ้าปิดไป
ดีนะเนาะคนมาขายแบบนี้แล้วดีแล้ว
แม่นเพิ่งออกมาจากอันสาแก้วพี่น้องมุ่งหน้าเขาบุรีรัมย์ ออกบุรีรัมย์น่ะจะเป็นจังหวัดใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ
บุรีรัมย์บอก กับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมันแต่ว่ามันเป็นทางผ่านสารคามมันเป็นแยกออกไปแบบนี้
อ๋อ แค่ว่าวิ่งตรงไปแล้วมันก็จะบอกว่าแยกไปทางนั้นแยกไปนี้จังหวัดนั้น
ก่อนที่ฮอดมุกดาหารกับร้อยเอ็ดนะร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหาร
อ๋อน้ำมันเพิ่นจำได้หมดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> จำได้ทุกหม่อง
แต่มันเป็นทางผ่านเฉยๆ
เอ๊ะเพิ่นน่ะแม่ข่อยพี่น้อง
จะไปเที่ยวบ่ร้อยเอ็ดไปเที่ยวแค่
ถ่ายคือว่านั่งถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเองเฮาอาจจะหมดมือให้พี่น้องเบิ่งรถ <laughs> ที่แม่ก็ได้
คุณนะ
พี่น้องย่างเต็มเปะเล่มเปะไปแล้วพี่น้องเพิ่นสิไปเข้าห้องน้ำน้องม่นครับน้องมะนาวก็ไปเข้าห้องน้ำบ่เบ็ดไปเข้ามาแล้ว นะครับมาเห็นเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าบ่เพ็ดบ่ได้ถ่ายตอนมันกินบ่ล่ะเฒ่าแม่เราซื้อ หมากอิหยังก็ล่ะบักซีดาบ้านเฮาเนาะหรือว่าฝรั่ง มานั่งกินเลยให้แม่เราถ่ายพี่น้อง <laughs> แม่เราถ่ายลงช่องเราเด้อพี่น้องเด้อส่วนบ่าวเพชรก็สิมาเก็บบรรยากาศ รอบปั๊มน้ำมันให้เบิ่งพี่น้องอันนี้มีร้านขายของยาวเหยียดเมื่อกี้ตอนกินมันลงในช่องนี้แม่ จอดพักรถอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ปั๊มพีทีจังหวัดสุรินทร์พี่น้องเบิ่งมุมนี่สวยนะพี่น้องปั๊มน้ำมันยามคืนนี่เวลาเขาเจ้าเปิดไฟใส่มันสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งแล้วมันสวยงามมันคือจังหวัดอยู่ต่างประเทศเนี่ยเนาะ คืออยู่ประเทศนอกเลยเวลาเขาเจ้าเปิดไฟใส่มันสวยงามตอนนี้ให้แม่ หมอนเข้าห้องน้ำเขาน้องมนต์เข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องพักไปสุดทางพี่น้องเลย จังไดเมียบ่
เมื่อยแล้วเนาะ
ตอนนี้ เข้าสุรินทร์ยังหรือว่าอยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์นะ
อยู่ในเขต
แต่ว่าอยู่เป็นพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แล้วเนาะ
มันไม่ได้ผ่านดอกสุรินทร์นะแต่ว่ามันเป็นแค่ทางผ่าน
พอตามมาฮอดแล้ว
หลังจากออกจากสุรินทร์ก็จะเข้ากับ ยโสธร อำนาจเจริญมุกดาหาร
แล้ววันนี้ก็ ถ้าวัดแวะไปกับพานจังหวัดอื่นต่อไปเนาะ
ใช่
ลูกค่อยได้รับแล้วเนาะ <laughs> สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่พากันมาฮอดตี 2กว่าพี่น้องเอ้ย ฟ้านเมียแอร์เลยพี่น้อง <laughs> ยาวบาทเดียวเลยพี่น้อง ยาวมาตั้งแต่ออกเฮียนมาตั้งแต่ เที่ยงบ่พี่น้องเมื่อวานนี่ ก็พาตาแม่ขี่เหรียญมาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง ขี่มาพักบุรีรัมย์แน่สระแก้วแน่ สุรินทร์แน่พากันพักมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย วันนี้บัดมาฮอดเฮียนแล้วก็ตี 2กว่า เนี่ยแอเรียพากันนอนเลยตื่นมาก็2 โมงเลยพี่น้อง วันนี้ตื่นยามเช้ามาก็เลยต้องเฮ็ดคลิปบอก FC เฮาเนาะขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ความห่วงใยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งสวนเนาหญ้าขึ้นแล้วพี่น้องเลย เขียวหมดแล้วแม่ข้าวเดียวเนาะ ยามฝนเนี่ยมันขึ้นไว แดงน้อยก็อยู่เห็นอันเจ้าของมากกับป้าดสู่หลายเรียนไป สรออยู่ประตูห้องว่าท่านแดงน้อยก็ได้พี่น้อง ก็อยู่หกแน่เด้อพี่น้องขั้นในฟ้ากันเมียนนี่ยังพี่น้องเขาก็มาหอด นี่เฮียน <laughs> หกแก๊กหน่อยเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็จะได้สะสางกันพี่น้อง สไตล์บ่เพชรเนาะกันไปเที่ยวมาหรือไปยังมาก็ต้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ไปได้ไสมาได้ไสก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เหงาหงอยบ่มีคนอยู่เนาะพี่น้อง กลับมาแล้วก็สิสดชื่นกันแล้วบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนดีให้เงินบ้านเฮานี่ก็ได้กลับมาเปียกมอนยอดหมดพี่น้องในทางพุ่นก็คือกันอยู่นี่ก็คือกันพี่น้อง คู่ชีวิตบ่าวเพชรนี่ก็เรียนนี่บาดโต เรียนมากับน้องม่นนะ กับอีเมียกับน้องมานา ยามคืนมา ตาก็บ่ค่อยเห็นหุงเด้บัดนี้พี่น้อง พาแต่อีแม่โดดหลุมโดดร่องเนาะมองอันถนนเขาเจ้าเฮ็ดใหม่มันก็สิมีหลุมมีร่องแหน่จักหน่อย ขี่มานำถนนหนทางก็ตึงบ่ได้อีแม่เรากำลังนอนตึงบ่ได้แล้วก็จมแล้วก็ปล่อยกันน้องม่อนขี่ไปแล้วก็ตึงบ่นั่นนะมัน บ่เห็นหุงเด้บ่เพชรงำคำขึ้นมากก็ได้มัน เวลาไฟเขาเจ้าทอมาเนาะขี่ไปเนาะไฟเขาเจ้าทอมาพวกรถ10ล้อมันหลายรถ10ล้อรถ18ล้อมันหลายทอหน้าทอตาเฮาก็ลบเพิ่นออกแล้วก็ลงร่อง เพิ่นกำลังสินอนเดียวได้มันก็จมมานำแล้วก็ว่ากันม่วนพี่น้อง เว้ากันมานำทางนี่ก็ม่วนชีวิตนี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นจังซี่นี่ก็ ทนทุกข์ทนยากแต่เด้อสู่ชีวิตนำเฮาอีดำนี่ก็ได้ ไปไหนไปกัน ล่องฟ้าทั่วไทยไปนำกันพี่น้องเลย ตอนไปเที่ยวทะเลกันโอ้ยคักน้องมานาอะไร อันส่วนหนึ่งที่ซื้อๆเด้พี่น้องบ่เวทไทยแล้วตอนส่วนนั้นเพิ่นเล่นอยู่หม้องหันซื้อเด้ จริงๆว่าเล่นวัน 2-3 ชั่วโมงหมู่นี้กันเยาขึ้นก็บ่ขึ้นให้น้องมานานี่ก็ได้ อันนี้ก็สิหกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นขอโทษขออภัย เดี๋ยวจะน้องก็สิสะสางกันในหัวก็มาหอดเนาะพี่น้องเนาะมาเพชรให้เบิ่งหญ้าว่าขึ้นไว้เด้ หญ้ายามนี้ขึ้นไว้พี่น้อง คู่ชีวิตสองคันนี่ก็โอ้ใกล้ขึ้นมาง่อยขี่ใส่พี่น้องเอ้ย กันยามมันนี่มันก็โฮมอยู่ดอกจักหน่อยเที่ยงบ่ายนี่ก็แดดมาใส่มันเลยมองไหมช่วงนี้มันนั่นตรงนี้เนี่ยมัน ช่วงบ่ายโมงกันไป มันสิแดดคักพี่น้องมาใส่มัน รถมันก็เลยเป็นสีมองๆจักสิตากแดดจักสิตากฝนเนี่ยมึงเนี่ยตั้งไกลก็มาขี่ใส่ วันไหนซุ่มนี้ก็ได้ เมียนึงก็ตุ่มก็ฟักไปแล้ว นี่นะพี่น้องอีขาวข่อยก็ยังอยู่คือเก่านะบ่ได้เอาไปขายใส่ดอก อีแดงก็ยังอยู่คือเก่า พี่น้อง FC คันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเห็นนี่ครับ เพิ่นก็ถามเพิ่นเป็นห่วงเนาะ มอเตอร์ไซค์ไปไหนแล้วบ่าวเพชร ขายแล้วเหรออันอยู่พี่น้องก็ถ่ายให้เบิ่งนี่เลยคันขาวก็ได้คันขาวก็อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าคันขาวเนี่ยมันล้อหัวเลยพี่น้อง นี่อย่างมันหัวเนี่ยเห็นบ่ บ่าวเพชรเลยบ่ค่อยได้ขี่ที่พี่น้องว่าเห็นบ่เนี่ยมันหัว แต่ว่าอย่างมันนั่งแข็งบดก็ยังบดได้คันมันคนนั้น น้ำหนักบ่หลายเนี่ยแต่ว่ามันหัวเนี่ยบดได้ไกลเติบ ซ้ำสิขี่ไปลานเนี่ยเพราะว่าอย่างมันแข็งแข็งเนี่ยขนาดรอหัวเลยเนี่ย ยังอยู่คือเก่าแต่ว่ามันหัวบ่เพชรบ่ค่อยคันได้ไปปะ เลยขี่แต่คันนี้เนี่ย พี่น้องก็เลยว่ามันขายคันขาวนะบ่ นี่คันแดงก็ อยู่คือเก่าขี่แต่คันนี้ เดี๋ยวไก่ข่อย ฝนตกใส่มันมันก็เหงาหงอยไกลก็ได้เนี่ยขึ้นมาแม่นี่ล่ะเห็นบ่ สองแม่นี่ก็พ่อไข่แล้วเด่น เขาจะได้เผาขยะเลยเนาะ ขยะกับกองขึ้นแล้วจังไรก็จะเผาพี่น้อง 1 2 3 4 5ค่อยคัดไว้เลียซ้ำนี่แหละพี่น้องอีกแม่หนึ่งมันนั่น ไข่อยู่มันตุ่มมันฝักนะพี่น้องเห็นบ่ แม่นี่แม่ เราแม่ขอมันเลยเด้นี่เฮ้ยหน้าแดงต้องเดียวเพิ่นฟักพี่น้องเลย ไข่10 กว่าหน่วยคนละเดี๋ยวกับแพ้อีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สภาพหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เฮียนซ่านบ้านช่อง ฝนล่างมันก็สะอาดเลยแหละพี่น้องเฉพาะตัวเฮียนนะที่บอกเพชรว่า ฝนสาดฝนนั่นใส่มันก็เหลี่ยมปานมาเฮาทำความสะอาดเฮียนพี่น้องน้ำพื้นน้ำปูนที่พุ่นน้องมาหน้าเตือนมาให้แล้วพี่น้องกับแม่เพิ่นสะอาดหมดขอบปูนน้ำเฮียนเพราะฝนตกสามันออกพี่น้องเลย อ๋อตะ ขั้วข่อยกำลังมุ่นพี่น้องใส่ต้นมะกระโดนเนี่ยพี่น้อง <laughs> ตื่นมาละไห้แล้วเนาะเด็กน้อยพี่น้องกับแม่เพิ่น ล้างสะอาดไปหมดแล้วเด้พี่น้อง ต้นกระโดนบ่เป็นงามเลยแต่ว่ากิได้ตัดดอกแต่ง ให้มันต่ำลงนะพี่น้องบ่ให้มันสูงนะให้มันเป็นโฮมอยู่ตรงนี้นี่ต้นกล้วยเอา ออกไรโอ้งามเลยพี่น้องเลย น้องมาหน้าเพิ่นไห้มันตื่นมามันก็จะปวดเหี่ยวปวดหยังเพิ่นนะเห็นไหมพี่น้อง ผลงานเฮาผลผลิตเฮาไหมล่ะ กับผลงานนี่ก็เราปลูกเนาะพี่น้องเนาะโอ้1 หวี 2 หวี 3 หวี 4 5 หวีมันก็ได้สุดเนาะพี่น้องจะน้อยออกเต็มเพียบ นี่อีกต้นนึงก็ออกเป็น เดี๋ยวจะหวีแล้วนี่2-3 หวีเฮือนพี่น้องเลย โอ้ต้นกล้วยก็ยังผลผลิตเฮาก็ ออกหลายต้นเลยพี่น้องคนเห็นบ่ เอาไปให้เบิ่งมุมนี้นำเด้อพี่น้อง ถ้าก็จะถ่ายเบิ่งนี่อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งสภาพเฮียนซ่านเป็นจังไดเฮาบ่ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นในสภาพมันเฮาก็ต้องถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง คือว่าบ่เพชรบ่เคยเว้าให้ฟังล่ะเฮาทำคลิปพี่น้อง เฮาถ่ายเฮาบ่ได้มีความคิดจะไปอวดอ้างพี่น้องดอก เฮามีแค่นี้นึงแต่ว่าเฮาเฮ็ดคลิปพี่น้องเฮาไปไสมาไสฮอดไสเฮาต้องถ่ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาฮอดเฮียนล่ะครับว่าถ่ายเฮียนสิถ่ายอีหยังล่ะพี่น้องแล้วมีแต่ถ่ายเฮียนถ่ายสวนถ่ายไก่แต่เท้าแดงน้อยสงสัยไปนอนเล่นอยู่ต้นม่วงหน้าพุ่นล่ะพี่น้องต้นม่วงหน้าบ้านพุ่นล่ะเท้าแดงน้อยนะ ต้นผักขาข่อยพี่น้องว้าพุ่นดู ข้าวเดียวงามแล้ว นั่นก็พ่อกินล่ะพี่น้องโอ้ยเหลือกินพุ่นล่ะพี่น้องมันขึ้นไว้ เมื่อนั้นที่บ่าวเพชรมาตัดไปกับน้องม่นกับข้าวเดียวก็ขึ้นเต็มหมดแล้ว ยอดนี่งาม งามแฮงเบิ่งพี่น้อง ให้น้องม่วนหาเฮ็ดหยังกินอีกเนาะมื้อนี้เนาะ ขึ้นเป็นยอดเป็นยอดไปยอดมันแต่ว่าก็มีมดอยู่เด้ มดแดง มดแดงมากัดมาตอมมัน หัวแบบนี้ครับแม่นขาบ่าวเพชรแข็งแรงนี่สมมุติ มาตัดไปกินคนตำบักหุ่งเนี่ยโอ้ยสุดเท่านั้นนะพี่น้องเอ้ย ยอดชะอมยอดผักขาเนาะ งาม เดี๋ยวสิให้ น้องม่วนตัดให้อีแมวเมียกินบ่นี่ ชะอมนี่ ครับ งาม แต่ว่าสามต้นนี้มันอยากกัน เบิ่งคือว่า สีนี่คือว่ามันสิตายแต่บ่ตายเลยพี่น้องอย่างน้อยมันขึ้นมาอีกก็เขียวอีกคือเก่า ต้นคันได้ติดแล้วติดเลยต้นมะขานี่เนาะ งาม โอ้ยเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะ ขึ้นมา โอ้ยเบิ่งนะเพียง พยายามสินั่นปั๊บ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 เด็ดเอาไปกินใส่แกงหน่อไม้เนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าเวียก็ได้ทายบอกว่ามาฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> ชีวิตประจำวันมาเวียดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮักกันแพงกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีใน YouTube ไปเนี่ยเด้อพี่น้อง กดติดตามนะพี่น้องที่สำคัญก็ อย่าลืมกดเบิ่งโฆษณาให้น้องมานาได้กินขนมเนี่ยเด้อพี่น้องพรไหมครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนโน้ที่บ้านไปใส่อันสองแม่ลูกตะเต้าเลยครับ
ไปหาหน่อไม้
อ๋อ
หาหน่อไม้ไหลฝนตกแต่กว่าเธอมันออก
หาหน่อไม้ สวนตะปูนี่พี่น้อง
โอ้สิมาแกงสิแม่กินสดๆเลยว่ะ
เออ
เอาโอเคครับพอไว้คลิปหน้าครับ
แกงหน่อไม้ก่อนบ๊ายบาย